การประพฤติปฏิบัติธรรม ในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ มหาสติปัฏฐานสี่ แปลว่าที่ตั้งของสติ มีสี่ฐาน 1. ฐานกายในกาย 2. ฐาน เวทนาในเวทนา 3. ฐานจิตในจิต 4. ฐานธรรมในธรรม การปฏิบัติธรรม ในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ ก็ปฏิบัติที่ตัวของเรา กายของเรามีอยู่สี่อิริยาบถ คืออิริยาบถนั่ง อิริยาบถยืน อิริยาบถเดิน อิริยาบถนอน มหาสติปัฏฐานทั้งสี่ฐาน ก็อยู่ที่กายนั่ง อยู่ที่กายยืน อยู่ที่กายเดิน อยู่ที่กายนอน ในมหาสติปัฏฐานสี่ในฐานที่หนึ่ง คือฐานกายในกาย ในฐานกายในกายในมหาสติปัฏฐานสี่ มีวิธีปฏิบัติ อยู่6วิธีด้วยกัน 1. อานาปานบัพพะ 2. อิริยาบถ บัพพะ 3. สัมปชัญญะบัพพะ 4. ปฏิกูลบัพพะ 5. ธาตุบัพพะ 6. นวสีวทิกาบัพพะ การปฏิบัติธรรม เราจะปฏิบัติโดยใช้อานาปานบัพพะ คือกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ได้หรือที่เราเรียกว่า อานาปานสติ ในอิริยาบถบัพพะก็กายของเรามีอยู่สี่อิริยาบถอยู่แล้วคือนั่งยืนเดินนอน เราก็ใช้กายของเราเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่แล้วทั้งอิริยาบถทั้งสี่ ในสัมปชัญญะบัพพะ ข้อกำหนดการทำสัมปชัญญะ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้สึก ในสัมปชัญญะบัพพะ เป็นบัพพะที่รวมทั้งหมดในอิริยาบถทั้งสี่ เป็นบัพพะที่รวมอยู่ในมหาสติปัฏฐานทั้งสี่ฐาน มหาสติปัฏฐานทั้งสี่ ประกอบด้วยองค์ธรรมสามประการ คืออาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปีก็หมายความว่าการทำความเพียร เมื่อเราทำความเพียร สัมปชาโนจะเกิดขึ้น คำว่าสัมปชาโนก็หมายถึงความรู้สึก สติมาเอาสติของเราเนี่ย คุมอยู่ที่ความรู้สึก ก็คือสัมปชาโน ที่เราอาตาปีที่เราทำความเพียรในหลักสติปัฏฐาน มีสี่ฐาน แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ในสัมปชัญญะบัพพะ ได้มีบาลีกล่าวไว้ว่า สัมมินชิเต ปะสาริเต สัมปชานาการิโหติ จงเป็นผู้ทำสัมปชัญญะ ในการคูอวัยวะเข้า เหยียด อวัยวะออก คำว่าสัมปชัญญะก็หมายถึงความรู้สึก คำว่าอวัยวะก็หมายถึง ส่วนหนึ่งส่วนใดของกายของเรา เพราะฉะนั้น คำว่าสัมมินจิเตปะสาริเต สัมปชานาการิโหติ จงเป็นผู้ทำความรู้สึก ในการคูแขนเข้าเหยียดแขนออกนั่นเอง ในสัมปชัญญะบัพพะคือในฐานกายในกายดังกล่าวแล้วว่ามี6วิธี หรือบัพพะที่4คือปฏิกูลบัพพะ ข้อกำหนดกายเป็นสิ่งปฏิกูล5ธาตุบัพพะข้อกำหนดกายเป็นสักวธาตุ6นวสีวติกาบัพพะ ข้อกำหนดซากศพในป่าช้า9ในปริยัติกล่าวไว้ว่ามี9หมวด กนิการประพฤติปฏิบัติ ในฐานกายในกายมีอยู่6วิธี ก็แล้วแต่ใครจะเลือกบัพพะ แบบไหน มีอยู่6บัพพะ แต่ที่จะกล่าวนี้ ที่จะบรรยายธรรมนี้ใช้สัมปชัญญะบัพพะ ข้อกำหนดทำความรู้สึก การคู้แขนเข้าเหยียดแขนออกก็อยู่ในสัมปชัญญะบัพพะก็อยู่ในฐานกายในกาย วิธีปฏิบัติ นะเราจะคู้แขนเข้าเหยียดแขนออก โดยมีสติ กำหนดไว้ที่มือ คำว่ากำหนดก็หมายถึงตัวสติ ตั้งใจไว้ที่ฝ่ามือพร้อมทั้งขยับนิ้วกระทบแล้วก็เคลื่อนให้เป็นขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ในขณะนี้เราใช้กายนั่ง การยกมือคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกคือฐานกายในกาย ส่วนฐานที่สองคือ ฐานเวทนาในเวทนา ฐานเวทนาในเวทนาอยู่ตรงก้นที่นั่งสัมปกับพื้น เพราะนั้นนักปฏิบัติธรรม ที่เป็นผู้ใหม่ก็ทำความเข้าใจ เมื่อเราใช้กายนั่งปฏิบัติ เรายกมือคู่แขนเข้าเหยียดแขนออก คือฐานกายในกาย ก้นที่เรานั่งสัมกับพื้นอยู่ขณะนี้คือฐานเวทนาในเวทนา ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนกายจากนั่งมาเป็นยืนปฏิบัติ เมื่อเรายืนเท้าที่ยืนสัมกับพื้น ก็คือฐานเวทนาในเวทนา เมื่อเรายืนเรายกมือคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกด้วย การยกมือคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกดังกล่าวแล้วว่าคือฐานกายในกาย ก็ให้นักปฏิบัติธรรมผู้ใหม่ ทำความเข้าใจ เมื่อเราเปลี่ยนกายมาเป็นเดินจงกรม ขณะเราเสือกเท้าไปก็เป็นฐานกายในกาย ขณะที่เท้ายกพ้นจากพื้นก็เป็นฐานเวทนาในเวทนา ก็ให้นักปฏิบัติธรรมทำความเข้าใจในเรื่องของสติปัฏฐานมีสี่ฐาน อยู่ตรงที่กายนั่งยืนเดินนอนของเรา แต่ในขณะเดินเนี่ยเราจะกำหนดฐานเวทนาในเวทนาเป็นลำดับที่หนึ่ง เพราะว่าขณะที่เราจะเสือกเท้าไปเนี่ยเท้าจะต้องพ้นจากพื้นก่อน เพราะนั้นฐานเวทนาในเวทนามันจะไปอยู่ลำดับแรก กำหนดฐานเวทนาในเวทนาขณะที่เท้ายกพ้นจากพื้นเป็นลำดับที่หนึ่ง พอเราเสือกเท้าไปเราก็ทำความรู้สึกขณะที่เราเสือกเท้าตามไปด้วย ก็เป็นฐานกายในกายก็เป็นลำดับที่สอง ถ้าเราใช้กายนอนปฏิบัติ เราก็นอนหงาย เราก็ตั้งแขนไว้นะตั้งแขนตรงๆ ข้อศอกไม่ต้องแนบข้างกายมันก็นั่งหรือยืนกลางข้อศอกไว้ แล้วก็ขยับนิ้วกระทบ ในอิริยาบถนอนเราก็จะเคลื่อนเหมือนกับนั่งหรือยืนได้ แต่ถ้าเราง่วงมากๆเราไม่ต้องเคลื่อนไหวแขนเราตั้งแขนตรงๆแล้วขยับนิ้วกระทบ หลับก็หลับไป นะ ในอิริยาบถนอนถ้าเมื่อยขาแล้วก็ชันเข่าได้ ในอิริยาบถนอนหลังสับกับพื้นก็เป็นฐานเวทนาในเวทนา นั้นในอิริยาบถทั้งสี่ก็มีสติปัฏฐานทั้งสี่ฐานอยู่ที่กายนั่งยืนเดินนอน ในส่วนฐานที่สามคือฐานจิตในจิต ฐานจิตในจิตก็อยู่ที่กายนั่งกายยืนกายเดินกายนอน ฐานจิตในจิตอยู่ภายในทรวงอกของผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมทำความเพียรนั่งยืนเดินนอนในหลักสติปัฏฐานสี่ กำหนดฐานกายในกายกำหนดฐานเวทนาในเวทนา ฐานจิตในจิตก็จะเกิดขึ้นเอง ตรงฐานจิตในจิต จะมีความรู้สึกเต้นอยู่ภายในอก ความรู้สึกที่เต้นในอกของเรานี่แหละคือฐานจิตในจิต ส่วนฐานที่สี่คือฐานธรรมในธรรม ที่เราฟังธรรมะศึกษาธรรมะอ่านธรรมะ หรือฟังธรรมะบรรยายต่างๆแม้กระทั่งพระไตรปิฎก ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ในคำว่าธรรมะนอก เพราะนั้นฐานที่สี่คือฐานธรรมในธรรมจะเกิดขึ้น ก็ต้องปฏิบัติธรรม แต่มหาสติปัฏฐานสี่ทั้งสี่ฐานดังกล่าวแล้วว่า ทุกฐานต้องประกอบด้วยอาตาปีสัมปชาโนสติมา การปฏิบัติธรรม สัมปชาโนหมายถึงความรู้สึก ความรู้สึกนี่แหละเป็นอารมณ์การปฏิบัติ เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเมื่อเราทำความเพียรแล้วสัมปชาโนความรู้สึกก็จะเกิดขึ้น ที่กายนั่งกายยืนกายเดินกายนอน ก็จะเกิดขึ้นที่ฐานกายในกาย ก็จะเกิดขึ้นที่ฐานเวทนาในเวทนา ก็จะเกิดขึ้นที่ฐานจิตในจิตก็จะเกิดขึ้นที่ฐานธรรมในธรรม คือมหาสติปัฏฐานทั้งสี่ฐาน รวมลงคือความรู้สึก กายในกายก็คือความรู้สึก เวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึก จิตในจิตก็คือความรู้สึก ธรรมในธรรมก็คือความรู้สึก เพราะฉะนั้นก็มีบาลีรับรองไว้ สัพเพธัมมาเวทนาสโมสรณา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงย่อมรวมลงในเวทนา เวทนาก็แปลว่าความรู้สึก เพราะฉะนั้นอารมณ์ปฏิบัติในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ คือเราใช้อาตาปีสัมปชาโนสติมา เป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าเราจะนั่งยืนเดินนอน เราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ฐานเนี่ย จะต้องอาตาปีสัมปชาโนสติมา ในฐานกายในกายที่เรายกมือหรือขณะที่เราเสือกเท้าเดินจงกรมก็ตาม เมื่อเราอาตาปีทำความเพียรเนืองๆนานๆจะมีสัมปชาโนก็คือความรู้สึกเกิดขึ้นที่ฐาน ในฐานกายในกายที่เราทำความเพียรก็จะมีความรู้สึกเกิดขึ้น ในฐานเวทนาในเวทนาก้อนที่นั่งเท้าที่ยืนหลังที่นอนสัมผัสกับพื้น หรือขณะยกเท้าพ้นจากพื้นขณะเดินก็จะมีความรู้สึกเกิดขึ้น ในฐานจิตในจิตก็จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นที่ภายในอก ส่วนฐานที่สี่คือฐานธรรมในธรรมเป็นธรรมในธรรม เป็นธรรมในเป็นปรมัตถธรรม แล้วก็เป็นเรื่องของมรรคผล แล้วก็เป็นปัญญาใน ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นปัญญานอกเป็นธรรมนอก เพราะนั้นธรรมในธรรมก็เป็นธรรมะใน เป็นปัญญาใน แล้วก็เป็นเรื่องสภาวธรรมเป็นเรื่องของมรรคผลเป็นเรื่องของปัญญา ทีนี้เมื่อเราปฏิบัติ นักปฏิบัติธรรมจะต้องมีขันติ มีศรัทธามีความเพียรและมีขันติ เมื่อเรามีศรัทธาทำความเพียรแล้วใช้ขันติ ธรรมะก็จะเกิดขึ้น แต่เบื้องต้นทุกข์จะเกิดขึ้น เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเราก็ต้องใช้ขันติต่อสู้กับทุกข์ แล้วเรายังก็ต้องคงอาตาปีทำความเพียรที่ฐานกายในกาย เพียรที่ฐานเวทนาในเวทนา เพียรที่ฐานจิตในจิต เพียรที่ฐานธรรมในธรรม สัมปชาโนคือความรู้สึกตัวนี้คือสมาธิขันธ์ สมาธิขันธ์เนี่ยเป็นตทังคะปหาน คำว่าตทังคะปหานก็หมายความว่าตัดไปขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ตัดไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ความรู้สึกเกิดดับที่ฐานเนี่ยคือสมาธิขันธ์ เป็นตทังคะปหาน ตัดสัญญากรรม ตัดเวทนาขันธ์ ตัดวิบากขันธ์ คือพูดตรงๆว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เราสร้างกรรมมาแล้ว กรรมก็แปลว่าการกระทำ กรรมเป็นคำกลางๆ ทำดีมีผลคือความสุข ทำไม่ดีมีผลคือความทุกข์ เมื่อเราสร้างกรรม การกระทำนั้นจะเก็บเป็นสัญญากรรมอยู่ภายในจิต สัญญาก็แปลว่าความจำ เมื่อถึงเวลาสัญญากรรมที่อยู่ภายในจิตเขาจะออกมา เรียกว่าวิบากกรรม วิบากก็แปลว่าผลของกรรม เพราะนั้นเราจะปฏิบัติหรือไม่มาปฏิบัติ ถึงเวลาสัญญากรรมก็ต้องส่งผล คือเราต้องรับผลของกรรมที่เราทำไว้นั่นเอง แต่เมื่อเราไม่ได้ปฏิบัติ พอถึงเวลาสัญญากรรมส่งผลเรียกว่าวิบากกรรม เราก็ต้องรับผลของกรรม แต่เมื่อเราปฏิบัติตามสัญญากรรมก็ต้องส่งผล เราก็ต้องรับผลของกรรม แต่เมื่อสัญญากรรมก็แสดงตัวออกมา กายก็ต้องรับวิบากกรรม แต่วิบากกรรมหนักเป็นเบา วิบากกรรมนั้นถูกทำลายได้ที่เรียกว่าตทังคปหาน สัญญากรรมออกมาค้างกายเป็นวิบากกรรมก็เรียกว่าทุกขเวทนา ในทุกขเวทนานั้นเนี่ย ถ้ามีความรู้สึกเกิดดับที่ทุกขเวทนานั้น ความรู้สึกที่เกิดดับในทุกขเวทนานี่แหละคือตทังคปหาน ความรู้สึกที่เกิดดับเมื่อเกิดดับในทุกขเวทนานั้น ทุกขเวทนานั้นจะลดลงลดลง แล้วทุกขเวทนานั้นก็จะหมดไปได้ หรือเมื่อสัญญากรรมออกมา กายรับวิบากกรรม เรากำหนดตั้งไว้ที่ฐานคือความรู้สึก ความรู้สึกที่ฐานของสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นสมาธิขันธ์ ความรู้สึกที่ฐานเนี่ยเป็นตทังคปหาน วิบากกรรมที่ค้างกาย เขาหมดไปได้โดยอาศัยเราตั้งไว้ที่ความรู้สึกที่ฐานของสติปัฏฐานทั้งสี่ฐานที่เราทำความเพียร สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เพราะนั้น นักปฏิบัติธรรมก็ จะต้องรู้ได้ด้วยตัวของตนเองคือต้องปฏิบัติ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็จะไม่เข้าใจ แล้วสัญญากรรมที่ภายในจิต ก็เป็นความพิเศษว่าที่เราทำความเพียร ที่เราอาตาปีทำความเพียรนั่งยืนเดินนอนเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี แล้วสัญญากรรมที่ภายในจิตเนี่ยถูกทำลายได้ เนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เมื่อสัญญากรรมถูกลบภพชาติถูกทำลาย ชาติหมายถึงความเกิดภพภูมิที่เราไปอยู่เสวยวิบากกรรมเนี่ย ไม่มี ที่ ชื่อเรียกว่าคือการตัดภพตัดชาตินั่นเอง สิ่งเหล่านี้อธิบายได้แต่ผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจได้ เพราะนั้นความสงสัยจะหมดไปก็ต้องปฏิบัติธรรมเท่านั้น เพราะธรรมะไม่ใช่เป็นเรื่องของความนึกคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เอาความคิดมาคิดเนี่ยใจไม่ได้เพราะนั้น สันทิติโก ผู้ใดมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วจะรู้เองเห็นเอง ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ อันวินยูจะรู้ด้วยการปฏิบัติธรรมของตนเอง กรณีสติปัฏฐานทั้งสี่ฐานเมื่อเราทำความเพียรก็จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นที่ฐาน ฐานหนึ่งฐานใดหรือเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสี่ฐานได้ แต่อารมณ์ปฏิบัติเราก็ใช้กายนั่งกายยืนกายเดินกายนอนเนี่ยปฏิบัติ แต่เราปฏิบัติในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ก็ให้เราเข้าใจ ส่วนความรู้สึกบางคนยังไม่เกิดตามฐาน เมื่อความรู้สึกยังไม่เกิดตามฐานก็ให้ผู้ปฏิบัติต้องมีศรัทธาความเพียรขันติต่อไปเรื่อยๆแล้วความรู้สึกจะเกิดขึ้นที่ฐานของผู้ปฏิบัติธรรมเอง แล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามฐานในสติปัฏฐานสี่ ความรู้สึกตัวนี้เป็นสมาธิขันธ์ ดังกล่าวแล้วว่าสมาธิขันธ์เป็นตทังคปหานตทังคปหานก็หมายว่าตัดไปขณะหนึ่ง เข้าไปตัด วัฏฏะ วัฏฏะหมายความว่าความวน กิเลสวัฏฏะ กรรมวัฏฏะ วิปากวัฏฏะ ก็คือกิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้เราสร้างกรรม เมื่อสร้างกรรมแล้วมีวิบากเป็นผลคือเราต้องรับผลของกรรม เพราะฉะนั้นวัฏฏะทั้งสามนี้ก็วนอยู่อย่างนี้แหละกิเลสเป็นเหตุให้เราสร้างกรรมเมื่อสร้างกรรมแล้วมีวิบากเป็นผล ทั้งสามอย่างก็วนอยู่อย่างนี้แหละ คราวนี้ความรู้สึกที่ฐานที่เรียกว่าสมาธิขันธ์เป็นตทังคปหาน ความรู้สึกจะเข้าไปตัดกิเลสวัฏฏะ เข้าไปตัดกรรมวัฏฏะ เข้าไปตัดวิบากวัฏฏะได้ ตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากได้เรียกว่าตัดวัฏฏะทั้งสามนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นักปฏิบัติธรรมก็จะเกิดปัญญา แล้วก็จะเข้าใจได้เอง แต่นักปฏิบัติธรรมอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ได้ แต่ธรรมะเป็นธรรมชาติเมื่อเราปฏิบัติธรรมะ สมาธิขันธ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วเขาเป็นตทังคปหาน เราให้ตั้งใจคือกำหนดที่ความรู้สึกที่ฐานนี่แหละ ความรู้สึกเขาตัดเองเป็นอัตโนมัติของเขา กิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะวิปากวัฏฏะวัตโตปเฉทะเข้าไปตัดวัฏฏะทั้งสามนี้ เป็นธรรมะเป็นธรรมชาติเอง คราวนี้เมื่อเราปฏิบัติ อาตาปีสัมปชโนสติมา สัมปชาโนก็เป็นคำกลางๆแปลว่าความรู้สึก เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่กำหนดฐานกายในกายโค้แขนเข้าเหยียดแขนออก หรือขณะเดินจงกรมเสือกเท้าไป ก็จะมีสัมปชาโนคือความรู้สึกคือสภาวธรรมเกิดขึ้น ในสภาวธรรมนี้ตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียด จนกระทั่งเป็นสภาวธรรมส่วนละเอียดนะก็มีความรู้สึกส่วนละเอียดเกิดขึ้นที่ฐานกายในกาย และจะเคลื่อนมาเข้ามาที่ฐานจิตในจิต ตรงฐานเวทนาในเวทนาก็จะมีสภาวธรรมเกิดขึ้นตั้งแต่หยาบไปจนถึงสภาวธรรมส่วนละเอียด สภาวธรรมส่วนละเอียด ก็จะเกิดขึ้นที่ฐานเวทนาในเวทนาแล้วก็ส่งเข้ามาที่ฐานจิตในจิตเลย ไม่ว่าเราจะนั่งไม่ว่าเราจะยืนไม่ว่าเราจะเดินไม่ว่าเราจะนอน ฐานกายในกายจะมีความรู้สึก เกิดขึ้นสภาวธรรมส่วนละเอียดส่งเข้ามาที่ฐานจิต ฐานเวทนาในเวทนาก็จะมีความรู้สึกสภาวธรรมส่วนละเอียดส่งเข้ามาที่ฐานจิตในจิต ทั้งอิริยาบถทั้งสี่ ตรงฐานจิตในจิตก็จะมีสภาวธรรมส่วนละเอียดส่งขึ้นมา ส่งขึ้นมาท้ายทอยคือสมองเล็กแล้วส่งขึ้นมาที่ศีรษะภายใน คือสมองใหญ่ แล้วเขาก็จะวนภายในศีรษะแล้วก็จะมารวมตัวตรงหัวคิ้วทั้งสองข้าง แล้วตรงหัวคิ้วทั้งสองข้างก็จะมีความรู้สึกเกิดดับเกิดดับเกิดดับ สภาวธรรมสุละเอียดที่ส่งขึ้นมาที่ฐานกายในกายเรียกว่ากายวิญญาณ สภาวธรรมสุละเอียดที่เกิดขึ้นที่ฐานเวทนาในเวทนาก็เรียกว่ากายวิญญาณ กายวิญญาณเนี่ยส่งก็มาที่ฐานจิตในจิต ตรงฐานจิตในจิตก็จะมีสภาวธรรมสุละเอียดส่งขึ้นไปที่ สมองเล็กสมองใหญ่ สภาวธรรมสุละเอียดที่ส่งมาจากที่ฐานจิตในจิต เรียกว่ามโนวิญญาณ ตรงฐานจิตในจิตที่มีความรู้สึกเกิดดับ ความรู้สึกเกิดดับที่ฐานจิตในจิตนี้เรียกว่ามโนสัมผัส ตรงมโนสัมผัสทั้งสองข้างเพราะว่ากายมีสองส่วนมีซีกซ้ายซีกขวา มโนสัมผัสก็มีข้างซ้ายข้างขวา มโนสัมผัสก็จะมีสภาวธรรมสุละเอียดส่งขึ้นไปที่สมองเล็กสมองใหญ่แล้วก็จะทะลุหัวคิ้ว ความรู้สึกสภาวธรรมสุละเอียดที่ส่งจากมโนสัมผัสเรียกว่ามโนวิญญาณ แล้วก็จะมองตรงหัวคิ้วทั้งสองข้าง ตรงหัวคิ้วทั้งสองข้างเรียกว่ามโนทวาร ความรู้สึกเกิดดับที่หัวคิ้วทั้งสองข้างเรียกว่ามโนวิญญาณ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรม ก็จะเห็นสภาวธรรมที่กล่าวมานี้แต่ช้าเร็วต่างกัน ทีนี้เมื่อปฏิบัตินะสัญญากรรมภายในจิตเขาจะออกมาทำให้กายของผู้ปฏิบัติธรรมมีอาการต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ปฏิบัติธรรมผู้ใหม่ก็จะเกิดความสงสัย เพราะว่าไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะเกิดความสงสัยความอยากรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเกิดขึ้น มาจากสัญญากรรมอยู่ภายในจิตของเรา ก็ให้นักปฏิบัติธรรม ทำความเข้าใจตรงนี้แหละ นะไม่ต้องไปอยากรู้ในรายละเอียดว่ามันคืออะไรมันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติ ก็ให้นักปฏิบัติธรรมทำความเข้าใจด้วยว่า เราปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะชำระจิต ของเราให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการเจริญมหาสติปัฏฐานสี่ จะต่างกับที่เราทำสมาธิ เหมือนที่เราทำสมาธิมาก่อน เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ไม่ใช่เป็นการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรมในหลักมหาสติปัฏฐานสี่ เป็นการชำระจิต ไม่ใช่สมาธิ ที่ต้องการให้จิตสงบอย่างนั้นคนละสมาธิ แต่สมาธิของสติปัฏฐานสี่คือความรู้สึก อยู่ในคำว่าอาตาปีสัมปาชาโนสติมา เราก็กำหนดที่ความรู้สึก ในอิริยาบถนั่งยืนเดินนอนของเรา ธรรมะคือธรรมชาติเขาจะพัฒนาในตัวของเขา เราจะไม่ทิ้งฐานไม่ทิ้งความรู้สึก ความรู้สึกนี่แหละคือองค์มรรค จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าไปสู่อริยผล ธัมโม ฮาเว รกติ ธัมมจาริง ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกต่ำต้องหมองสี ถ้าผู้นั้นมันเจริญมหาสติปัฏฐานสี่ ชีวิตนี้จักสุขสันต์นิรันดร